เอาละครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูรูปากา กันอีกเช่นเคยนะ คนดีคนเดิมคนนี้แต่แต่แต่วันนี้เรามาเจอกันในเกมใหม่กันอีกสักรอบ วันนี้เราจะมาลงทุนกับเกมดีเจสาวกันอีกแล้วท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็กะว่าจะเล่นยาวๆเลยนะ เพราะว่าแบบ ค่อนข้างถูกใจนะ ค่อนข้างถูกใจเลยว่าเกมนี้น่าจะแตกดีนะท่านผู้ชม วันนี้เราพกทุนมา สามหมื่น บาท แบบว่า กลางๆแล้วกันเนาะจะบอกว่าจุกๆก็ไม่ได้เนาะสัก สามหมื่น บาทนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยวันนี้เราเริ่ม bet ที่เท่าไหร่ดีท่านผู้ชม สัก bet ละหนึ่งร้อยก่อนไหมออกสตาร์ทกันแบบเบาๆเนาะ เนาะเบาๆที่หนึ่งร้อยก่อนพร้อมแล้วก็ auto ห้าสิบหมุนไปเลยครับผมมาดิครับ ดอกนี้ไปก่อนฮะโอ้โหแตกสิบบาทสุดยอดเลยครับหมุนดอกหนึ่งร้อยแตกสิบบาทฮะ สุ่มตัวอักษรมาแบบนี้ฮะแล้วเป็นไม้ไม้ล่านี่ไงไม้แตกมาพันห้าฮะแล้วลูกบอลดิสโก้ไปอีก ผมพยายามศึกษาอยู่นะเกมนี้ว่าแบบเอ๊ะไอตัวไหนเนี่ยไอสัญลักษณ์ตัวไหนมันแพงสุดในเกมนะ แต่ผมเดาว่าเป็นลูกบอลดิสโก้ไงตอนแรกนะ ตอนนี้แบบเริ่มไม่แน่ใจละเพราะไม้เมื่อกี้มันแตกมาเยอะนะ เอามา ไปก่อนครับผมโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตโตได้ สองหมื่นสองพัน บาทยอก สองพันสองร้อย บาทครับผม มา โอ้โหไม้ดอกนี้แตกมาก่อนฮะมุมซ้ายบนแล้ว อย่าง ออกมาเป็นลูกบอลดิสโก้แบบนี้แล้วแตกมาหนึ่งร้อยบาทฮะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ยังไม่มีช็อตตุ้มตามแล้ววายเต็มหน้าแบบนี้แต่ว่าไม่ถึงฮะยังไม่ถึงนะ ดอกนี้เอาตัวอักษรออกแล้วอะไรลงมาโอ้โห เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เห็นไหม ครึ่งกระดานได้อะเมื่อกี้ อย่างเดือดฮะอย่างเดือดบอกเลย เงินรางวัลก้อนโตโตที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทฮะ สวยงามกันเลยฮะ ไปกันต่อ วันนี้ก็เป็นหวัดนิดนึงนะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะหากมีเสียงรบกวนสุดซัดสุดซัดอะไร วันนี้ช่วงนี้พักผ่อนน้อยนะก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนั่นแหละยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปกันต่อในเกมแล้วลูดมาสแคตเป็นวายแบบนี้แล้วแตกมาโอ้โห เบาอะท่านผู้ชมเบาอะ เบาจัดจัดอะผมบอกเลย พวกมาสามหมื่นนะ เอาอุ้ยเกือบลืมเลยเอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน อายุเกินสิบแปดปีแล้วอยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตแตกจนแบบว่าไม่ไหวอีกแล้วก็เชิญได้เลยนะท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วก็อยู่ใต้คอมเมนต์ด้วยผมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยกลับการเลี้ยงดูปูเสือให้เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมันเกี่ยวอะไรกันกับเลี้ยงดูปูเสือวะเนี่ยอ่าก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับผมอะ แล้วดอกนี้ตัวอักษรแตกออกจะตกมาด้วยกันอือน้อยอ่ะท่านผู้ชม เอาไหมผมว่าลูกบอลดิสโก้อ่ะท่านผู้ชมยังไงก็น่าจะแพงสุดนะ เราหาทุนสักสี่หมื่นก่อนเดี๋ยวเราจะกด bet สองร้อยโชว์ท่านผู้ชมอ่ะ เราจะบ้าคลั่งกันแล้วนะฮะ มาอยู่แล้วหูฟังเต็มกระดานแบบนี้ก็สวยงามเลยครับ ยอดเยี่ยมครับผม ไหลไปถึง สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทกันเลยที่เงินรางวัลก้อนโตโตนะฮะ จะไหวเออผมว่ามัน แตกน้อยจังเลยอ่ะ นั่นดิโอ้โหดูดินิดเดียวเองอ่ะ เอามาอยู่ฮะได้นิดหน่อยนะผมว่าได้นิดหน่อยนะแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบ ว้าวเลยนะตอนนี้ยังไม่ว้าวเลยนะ ขออนุญาต stop ฮะขออนุญาต stop โอ้ยโอ้โห ไม่น่า stop เลยแผ่นเสียงมาเต็มหน้าเลยครับผมท่านผู้ชม เอามาดิวายมาแบบนี้แล้ว แตกคู่ฮะไหลดิ โอ้โหดูขึ้นหลัก สามพัน ครั้งแรกเงินรางวัลก้อนโตๆที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ บาท มาฮะขออนุญาตขยับ bet ขึ้นเป็นสัก เอาเราเอา bet ละสองร้อยก่อนนะเอา bet ละสองร้อยก่อนลองสิบหมุนถ้า work ผมก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมาดิกวาดเงินให้มันเรียบๆไปเลยวันนี้เอามาตั้งสามหมื่นนะท่านผู้ชม เราต้องได้กลับบ้านเยอะหน่อยอ่ะ วัดสถิติหนึ่งในสิบหมุนจะได้เท่าไหร่อ่ะดูดิ ทุนสองร้อยแตกร้อยหนึ่งอย่างงี้ก็ไม่ใช่นะ ไอ้นม โอ้โหมาเป็นแผ่นเสียงอ่ะโอ้โหหกพันนะผู้ชม แผ่นเสียงว่ะท่านผู้ชมแพงน่าจะแผ่นเสียงว่ะอย่างเดือดเลย โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตๆที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไปต่อฮะ มาครับผมสวยฮะสวยแล้ว โอ้โหฟังกับไมค์พร้อมกันแบบนี้ก็เป็น เจ เอ ครับผม คิวแตกมาอีกนิดหน่อยแล้ว เบาว่า วายมาโอ้โหสวยงามฮะ ยังได้อยู่นะแผ่นเสียงมา ทั้งแผงครับขออนุญาต stop ไว้ก่อนนะ มาอยู่ท่านผู้ชม เงินรางวัลก้อนโตๆที่ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทขออนุญาตขยับเพิ่ม bet ตอนนี้เราบ้าคลั่งกันไปหมดแล้ว bet สูงสุดที่ สองพัน แต่เราไปก่อนห้าร้อยบาท bet ละพันปะล่ะท่านผู้ชม bet ละพันปะล่ะ bet ละพันปะล่ะก็มาดีไม่เคยกลัวอยู่แล้วผมบ้าไปแล้วตอนนี้ผมบ้าไปแล้วท่านผู้ชมผมบ้าไปแล้วไม่เคยกลัวอยู่แล้วมาเลยฮะ bet ละ หนึ่งพัน บาทนะครับย้ำว่า หนึ่งพัน บาทนะ bet ละ หนึ่งพัน บาทมาเลย พร้อมแล้วก็มาเลยลูกอย่ารอช้า ลูกบอลมาแบบนี้โอ้โห bet เลย หนึ่งพัน ได้ หนึ่งพัน ก็ไม่ work มากเราแต่งมาแบบนี้รอลุ้นเลยฮะว่าตัวอะไรจะตกเยอะ โอ้โหหูฟังว่ะท่านผู้ชม หูฟังมันน้อยอ่ะหูฟังมันได้น้อยอ่ะ มาครับไม่มาอีกห้าร้อยแล้วแล้วขยับมา อีก สวยอ่ะ นี่เพิ่ง bet แรกนะท่านผู้ชมนี่เพิ่ง bet แรกนะ ปล่อยมันมายาวๆเลยฮะ โอเค โอ้โหสวยงามครับผม เงินรางวัลก้อนโตโตที่ สามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นั่นเองนะครับ ไปต่อฮะ หนึ่งพันแตกมาแบบนี้แล้ว โอ้ยตัวอักษรแตกออกแบบนี้ต้องลุ้นแล้วโอ้โหยังมีลามลงมาอีกนะ รอลุ้นเลยฮะจะได้อะไรเพิ่มเติมแต่ผมว่าเกมนี้มันอาจจะ ไม่ค่อยแตกเยอะเพราะมันไม่มีคูณป่ะโอ้โหไม่มาครับ จบครับ จบฮะเงินแสนนะผม มาอีกดอกครับผม โอ้โห ได้เห็นเงินรางวัลเมกะครั้งแรกท่านผู้ชม สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย โอเควันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องซูรูปากา กันด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรคอมเมนต์มาทายกันได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ